สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Weekly C ทรี ในวันนี้อาจจะทำให้หลายคนเลี่ยนได้ เพราะว่าเราจะใช้เทคโนโลยีมาส่งความรักหาคนที่เรารักกันนะคะ ไม่ใช่แค่การส่งข้อความ หรือว่าการโผล่หน้าผ่านทาง FaceTime เท่านั้น เพราะว่าสมัยนี้โทรศัพท์มือถือของคุณอาจจะสามารถส่งจูบได้แล้วค่ะ ล่าสุดนะคะแบรนด์แฟชั่นชื่อดังอย่าง Burberry ค่ะ จับมือกับ Google เปิดตัวไอเดียใหม่ด้วยการส่งจูบถึงคนรักไปทั่วโลก เพียงแค่คุณเข้าเว็บ Burberry Kiss นะคะ เปิดกล้องแล้วทำปากจูส่งจูบให้กับกล้อง เขาจะใช้เทคโนโลยีสร้างรูปปากของคุณขึ้นมาค่ะ จะเขียนข้อความใส่ซองประทับรอยจูบ และส่งผ่านอีเมล หรือสื่อสังคมออนไลน์อย่างพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กของคุณได้ทันที ก่อนหน้านี้มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Couple สำหรับคู่รักเป็นแอปแชทกันนะคะ สามารถส่งจูบจูบผ่านจอ แต่อนาคตนะคะ เทคโนโลยีจะก้าวไกลกว่านี้ที่ไม่ใช่แค่จูบกับจอ แต่จะพัฒนาให้ถึงขั้นสามารถจูบกันได้จริงๆ ตัวอย่างแรกก็คือ Kiss Senger หุ่นยนต์ขนาดเล็กหน้าตาคล้ายหมูตัวน้อยๆค่ะ แนวความคิดนี้ก็คือใช้หุ่นยนต์ที่เหมือนกันสองตัวที่ติดริมฝีปากประดิษฐ์ขึ้นมาจากแผ่นซิลิโคนเข้าไปค่ะ ริมฝีปากนี้จะถูกควบคุมโดยมอเตอร์ที่ฝังไว้ในหุ่นยนต์ โดยมันจะไวต่อการสัมผัสมากค่ะ เมื่อปากหุ่นยนต์ตัวหนึ่งถูกจูบ มันจะทำการส่งสัญญาณไปยังริมฝีปากของหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งว่าง่ายๆ เหมือนกับมีตัวแทนนั่นเอง หรือประเทศญี่ปุ่นนะคะก็พัฒนาลิ้นหุ่นยนต์ให้จูบแบบดูดดื่มแบบ French kiss ได้เลยนะคะอุปกรณ์ชิ้นนี้คือกล่องค่ะ ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์สองตัว แต่ละตัวจะมีมอเตอร์และแท่งหลอดที่ทำหน้าที่เหมือนลิ้นของคนเลย เมื่ออมหลอดเข้าไปในปาก แล้วใช้ลิ้นหมุนแท่งหลอดนี้ อุปกรณ์จะส่งสัญญาณไปยังอีกเครื่องหนึ่งให้หมุนแบบเดียวกัน หากใช้เครื่องนี้บันทึกลักษณะการจูบของเหล่าเซเลบดาราหรือนักร้องเอาไว้ อาจสร้างมูลค่ามหาศาลก็ได้นะคะ แหมเรื่องของการจูบนะคะ ก็เป็นเรื่องของสิ่งที่เทคโนโลยีเนี่ยไม่สามารถเข้ามาทดแทนได้ในความรู้สึกของซีนะคะ แต่ดูเอาไว้แบบนี้ก็เห็นพัฒนาการของเทคโนโลยีค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวไอทีอื่นๆที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ True เปิดตัวแอป truemoney wallet เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเป็นกระเป๋าตังค์เติมเงินโอนเงินและชำระบิลค่าบริการได้ ตั้งเป้ามียอดผู้ใช้ หนึ่ง ล้านราย ผู้ใช้ instrgram เห่อฟีเจอร์ใหม่ถ่ายวิดีโอแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกแชร์ไปแล้วมากกว่า ห้า ล้านคลิป line ขึ้นแท่นผู้นำให้บริการเกมบนมือถือ ยอดดาวน์โหลดเกมทะลุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านครั้งจาก สามสิบสาม เกม กลับมาติดตาม Weekly C ทรี ได้ใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ให้ซีผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กบ้างนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ